สวัสดีค่ะ ไอซ์นะคะ ตอนนี้ค่ะ ไอซ์ก็อยู่ที่งาน Thailand International Motor Expo สองพันสิบหก นะคะ และไอซ์ก็อยู่ที่บูธ H S E M Motor ค่ะ คุณสามารถที่จะแวะไปเยี่ยมชมที่บูธได้นะคะ รวมไปถึงด้านหลังตรงนี้ค่ะ ก็เป็นรถมาสคอตนะคะของผู้จัดงานนี้คุณขวัญชัยนั่นเอง ใครที่บอกว่าอยากจะแวะเข้ามาลองนั่งดู ลองเล่นดูหรือว่าถ่ายรูปนะคะ เชิญได้เลยค่ะ โอ้โห เค้กน่าทานไหมคะ และตรงนี้นะคะก็เป็นแค่โมเดลนะคะทานไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราอยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับรถรุ่นนี้ของเรานะคะสำหรับท่านที่บอกว่าสนใจประกอบธุรกิจ food truck ค่ะ กับ เอส อี วี e-Food Cart นะคะ มาพร้อมกับนี่เลยห้องโดยสารนะคะ ซึ่งสามารถจะจุผู้โดยสารได้ สาม ที่นั่งนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับน้ำหนักค่ะ ซึ่งสามารถจะบรรทุกได้ถึง ห้าร้อย กิโลกรัม มาพร้อมกับความเร็วที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แล้วก็ให้พลังงานมอเตอร์ขับเคลื่อนนะคะถึง สี่สิบแปด โวลต์ สาม กิโลวัตต์ หากใครสนใจเจ้ารุ่นนี้นะคะ คุณสามารถที่จะออกแบบได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านเค้กแบบนี้ ร้านเบอร์เกอร์ หรือว่าจะเป็นร้านอาหารอื่นๆก็ได้ค่ะ แล้วไปเจอกันที่บูธนะคะ สวัสดี ค่ะนะคะไอนะคะตอนนี้เราอยู่กันภายในงาน Motor Expo ค่ะ แล้วก็อยู่กันที่บูธ H S E M Motor นะคะ H S E M Motor ของเราค่ะก็มีรถมากมายหลายแบบเนี่ยให้คุณลูกค้าได้เข้ามาเลือกดูเลือกชมนะคะแล้วก็เลือกช็อปกันภายในงานนี้กับโปรโมชั่นพิเศษ แต่ว่าตอนนี้นะคะเราก็มีรถหนึ่งรุ่นค่ะ ที่เรียกได้ว่าภายในงานนี้เนี่ยฮอตฮิตมากๆ หลายๆ คนก็สนใจนะคะที่จะประกอบธุรกิจในเรื่องของ food truck ค่ะ ตัวนี้เลยนะคะตัว เอส ที ซี หนึ่งห้าศูนย์ เอส พี เอฟ ที Premium ค่ะ ตัวแรกเลยนะคะที่เราจะอยากจะแนะนำค่ะ ก็เป็นในเรื่องของตัวเครื่องนะที่สามารถจะทำความเร็วได้ถึง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เผาผลาญพลังงานเพียงแค่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นค่ะ และด้านหลังนะคะกับตู้ food truck ของเราค่ะ สามารถที่จะเปิดได้แบบนี้นะคะถึง สาม ด้านด้วยกันนะคะทำให้สามารถที่จะใช้งานได้อย่างโปร่งโล่งสบายค่ะ ด้านในก็มีอุปกรณ์เสริมให้ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็นปลั๊กนะคะซิงค์หรือว่าเคาน์เตอร์รูปตัว L ค่ะ เหมาะมากๆค่ะสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจกาแฟแบบนี้ค่ะ หรือว่าธุรกิจอื่นๆค่ะค่ะและก็ต่อกันที่รุ่นนี้เลยนะคะ สีเขียวจี๊ดจ๊าดแบบนี้ค่ะ บอกได้เลยว่านะคะประโยชน์ใช้สอยเด็ดสะใจสุดๆ กับการออกแบบมาให้เป็นรถกระบะบรรทุกนะคะ ด้วยตัว เอส อี วี Star สาม Plus ค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถที่จะจุได้ถึง สี่ร้อย กิโลกรัมนะคะ และตรงนี้ก็สามารถที่จะยกขึ้นมาเพื่อเก็บของได้ ด้านหลังก็สามารถที่จะดัมนะคะ เพื่อนำสิ่งของลงจากรถได้ง่ายๆ นอกจากนี้ค่ะยังสะดวกสบายนะคะ และเจ้าตัวนี้เนี่ยยังสามารถที่จะทำความเร็วได้ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ ชาร์จเพียงแค่ หกถึงแปด ชั่วโมง แต่สามารถที่จะขับเคลื่อนได้ถึง สี่สิบ กิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับใครที่บอกว่า หนึ่ง ที่นั่งยังไม่พอนะคะ เราก็มีรุ่นนี้ค่ะกับ เอส อี วี ที แอล สอง นะคะ ที่จัดมาให้ถึง สอง ที่นั่ง และก็เพิ่มในส่วนของการจุน้ำหนักได้ถึง สองร้อย กิโลกรัมค่ะ มาพร้อมกับมอเตอร์ขับเคลื่อน ห้าร้อย วัตต์นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะชาร์จได้ หกถึงแปด ชั่วโมง และก็ขับเคลื่อนได้ถึง ห้าสิบ กิโลเมตรค่ะ หากใครสนใจจัดไปค่ะกับรุ่นนี้นะคะ นั่งสบายสุดๆ แล้วก็ปลอดภัยกับลักษณะที่เป็น สาม ล้อค่ะ และถ้าหากใครที่สนใจนะคะ ภายในงาน Motor Expo นี้ค่ะ H S E M Motor ของเราก็มีโปรโมชั่นดีๆมาให้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจองรถนะคะ เพื่อรุ่นรับรางวัลใหญ่ค่ะ ไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นถึง ห้า รางวัลนะคะ และภายในกิจกรรมตรงนี้ค่ะ เราก็มีการแจกนะคะสำหรับท่านที่เดินเข้ามาแล้วสนอกสนใจลงทะเบียน แจกกระบอกน้ำจาก H S E M Motor หรือว่าท่านที่สนใจอยากจะถ่ายรูปนะคะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ อย่าลืมนะคะโพสต์ลงที่ Facebook ของคุณด้วย ไม่ว่าจะเป็นการติดรุ่นรถของเราติดโลโก้นะคะ ก็สามารถที่จะโพสต์ลงไปได้เลยค่ะ เปิดสาธารณะนะคะ แล้วอย่าลืมแฮชแท็กคำว่า H S E M Motor ค่ะ แค่นี้เองนะคะ เราก็จะทำการสุ่มค่ะรางวัลขึ้นมานะคะทุกท่านเลยนะคะที่ร่วมแฮชแท็กกับเราค่ะหนึ่งรางวัลที่เราจะจับแล้วก็แจกกันในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนั่นก็คือตัว SEV ที แอล หนึ่ง นะคะกับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าแบบหนึ่งที่นั่งค่ะ ตัวนี้นะคะมูลค่าถึง สี่หมื่น บาทค่ะ แจกกันให้เลยฟรีๆนะคะ ท่านไหนที่สนใจก็สามารถเดินเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางเราได้ค่ะ หรือว่าท่านไหนที่บอกว่าไม่อยากจะลุ้นนะคะ อยากจะจับจองเป็นเจ้าของเลย ภายในงานนี้ค่ะไม่ว่าคุณจะจองนะคะรุ่นที่เป็น SEV ที แอล หนึ่ง ที แอล สอง หรือว่ารุ่นอื่นๆ ภายในงานค่ะ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นรับนะคะรางวัลใหญ่ไปท่องเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นถึงฮอกไกโดจำนวนทั้งสิ้น ห้า รางวัล ในรางวัลแรกนะคะที่เราจะจับแล้วก็แจกกันค่ะ จะเริ่มกันวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะคะ หลังจากที่แจกรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าเลย และแน่นอนค่ะว่าเราไม่ได้พาท่านไปเดียวดายนะคะหนึ่งรางวัลได้ไปถึง สอง ที่นั่งจำนวนทั้งสิ้นค่ะ สี่ วัน สาม คืนนะคะ และยังมาพร้อมกับอีก สอง รางวัลค่ะ ที่เราจะจับแล้วก็แจกกันในเดือนมิถุนายน และ สอง รางวัลสุดท้ายนะคะ จะจับกันในช่วงเดือนสิงหาคมค่ะ ใครสนใจก็สามารถเดินเข้ามาสอบถามกันได้ แล้วก็จับจองกันได้ที่นี่เลย และเราไม่ได้พาไปที่ฮอกไกโดที่เดียวนะคะ เราไม่ได้พาไปที่เดียวอย่างแน่นอน เพราะว่าเราจะมีในเรื่องของการพาท่านไปเที่ยวเมืองโอตารุนะคะ รวมไปถึงจะพาท่านไปชมธรรมชาติขุนเขาป่าไม้และแหล่งน้ำธรรมชาติที่เมืองโอนุมะนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังจะพาคุณนั่งกระเช้าไปชมวิวสวยๆที่ภูเขาไฟโซวะด้วยค่ะ และนอกจากคุณสามารถที่จะเข้ามาสอบถามพวกเราได้แล้วนะคะ คุณยังสามารถที่จะไปชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่เว็บไซต์ของเรากับ ดับเบิลยู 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 ดอท สยาม เอส อี วี นะคะ หรือว่าจะเป็นที่ ไลน์ ไอ ดี ค่ะ กับสยาม เอส อี วี ขีด เอส ที ซี นะคะ หรือว่าที่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันได้ใหม่นะคะ ในงานหน้า สวัสดีค่ะ